นี่บ่แม่นแนวอื่นแนวไก่เด้อพี่น้อง ป่นปู ป่นปูหรือปูละเอียดหรือละเอียดปู
น้ำปลาแดกนะจ๊ะ
กินข้าวกับอะไรนี่ ไก่ดาว
ไอ้
ครับ
อันพ่นถ่ายญี่ปุ่นว่าซั่น
บ่
อ่า
บ้านเราอยู่หม่องไหน
เดี๋ยวอันข่อยเอาเบอร์โทรให้เจ้าเมื่อกี้ข่อยโทรหาเจ้าบ่ฮับ แป๊บนึงแป๊บนึงป่นปูแป๊บนึง ชิมกัน
เจ้าเคยไปบ้านเราอยู่บ่
เคยไปอยู่
อยู่อยู่หม่องไหนท่านสมว่าเขาก็แยกเขาหมูบอลแล้ว
อืม หมูหม่นมัน หันแม่น
ป่นปู แบ่ป่นปูบ่ต้องมีน้ำมีน้ำบ่แซ่บ อันนี้อันนี้อันนี้จะต้องเก็บไว้
เว้น ป่นปลา มื้อเช้าป่นปู
แล้วป่นเขียดจ้ะ
ป่น
ป่นหยังก็
มาบอก
ป่นเหียสิ
ป่นแล้วกันเพราะเจ้าเคยกิน
นี่เสร็จเรียบร้อยป่นปูแซ่บหน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้
เขียกินกับ
กินง่ายๆอยู่ง่ายๆแล้วก็แกงหน่อไม้
ต้มหน่อไม้ โอ้นั่นบักเลียนฟ้าบ่ได้เผา
อืม เป็นได้อาหารกินกันง่ายๆอยู่ง่ายๆอยู่ให้เป็น จบพร้อมกินนะจ๊ะ
ได้แล้วครับอันนี้พร้อมกิน เฮงๆกินเป็นไหมป่นปู
ไม่เป็น
ทำไมไม่เป็นเล่า
ยังไม่เคยกินมานานไง ก็จะกินไข่ครับ
เหรอไป อิ่มแล้วไปล้างนะลูก
ครับ ไก่ปลาชอบ
ซองเบิ่งหยัง ซองเบิ่งเลขว่ะ อืม
โอ้ย
อืม ดินไหม นี่
ของหากินบ่ยาก
ยากบ่ยากก็ มองยากคือหม้องเฮ็ดกินบ่เด้ อันแนวหานี่มันง่ายคือหยังถ้ามีเงินซื้ออยู่ตลาดพู้นแหละแต่ถ้าบ่มีเงินก็ต้องไปพู้นถามฝนตกจึงได้กิน แม่นบ่
เออ เอา ใส่ถิ่มลงน้ำมันซื้อก็ได้กิน
ได้กินปูปะ
กินอยู่แนวเนาะ กินฮอดนกขาบ
อืมพาแม่ป้าจะไปกิน ป่นปู
ปิ้งไก่ปลาชอบ
แต่ว่าตอนนี้ปูบ่ค่อยหลายแต่กี้หลายหลาย คนหากินหลายเพราะว่ามันโควิด ก็เลยหากินธรรมชาติ แซ่บบ่ แซ่บบ่
บ่อยากกินกินที่แตก
บ่ได้ซิมซ้ำ ย้าน ซิมน้อยเดียวบ่ทันรู้รสชาติ มันต้องซิมเป็นช้อนพู้น
ต้มหน่อไม้กะเผ็ด กินพวกพริกหน่วยเข้าไปอีก ลิ้นฟ้ากะเผ็ด
เอาเขาว่าลิ้นฟ้า มันสูงปานนั้นกินได้ปะ
นี่เด้
ปิ้งไก่ปลาชอบ
มันลิ้นต้นไม้ปะ
หัว
นั่นแหละเอาไว้ส่ำนี้แหละมือกล้องก็หิวคือกันเด้ กินเป็นคือกันเด้ ว่ากินเป็นแต่ผู้เดียววะ แว้ น่าแซ่บ
อ่า
ให้เบิ่งใกล้ๆ